สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamaha Rider Club สาขาอุดรธานีนะครับ วันนี้เซลล์ตั้มจะมาแนะนำโปรโมชั่น รถรุ่น SXR 900 นะครับ จะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเซลล์ตั้มพาไปชมนะครับ เราเจอแล้ว คือเจ้าตัวนี้ มีชื่อว่า SXR 900 นะครับ เรามาดูใกล้ๆกัน รอบๆรถว่าจะดีไซน์การออกแบบเจ้า SXR 900 ตัวนี้ จะเป็นแบบไหน เจ้า SXR 900 ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นของสาขา Yamaha Rider Club สาขาอุดรธานี ก็จะมีของแถมให้คุณมากกว่า 40,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ทักเข้ามาในเพจ Yamaha Rider Club สาขาอุดรธานีได้นะครับ เซลแมน เซลตั้ม ยินดีพร้อมให้บริการครับ ส่วนวันนี้ตั้มก็ขอตัวลาไปก่อน วันหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ